คือสิ่งที่ท่านพูดให้เราฟัง ให้เราได้รู้ด้วย แล้วก็ถ้าเรารู้จะเอาประโยชน์ เอาไปคิด เอาไปพิจารณา แล้วเอาไปปฏิบัติ ก็เป็นประโยชน์กับเรา เหมือนกับคนอื่นถือตะเกียงมา มีตะเกียงอ่ะ คนถือตะเกียงอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าเรานี่ตาดี เราเห็นแสงสว่างจากตะเกียง เราสามารถจะมองเห็นทาง มองเห็นอะไรที่มีค่าที่เราจะเอา มองเห็นอะไรที่มีประโยชน์ที่เราจะสามารถเอาไปใช้ คนตาบอดจะไม่เห็นเพชร จะไม่เห็นทอง ไม่เห็นเงิน ไม่เห็นของมีค่า แต่เขามีตะเกียง คือเขามีไฟ เราจะไปดูถูกเขาเหรอว่า โอ้ย เจ้าตาบอด เจ้าถือไฟ โอ้ย จะเป็นเจ้าแบบขี้ไล่ บ่เห็นหยังดี บ่เห็นของดี ถ้าเราเป็นคนอย่างนั้น เราจะมีคน จะเป็นคนยังไงเนาะ ทั้งที่เขาถือแสงสว่าง ให้เราเห็นเพชร เห็นทอง เห็นเงิน เห็นของมีค่า ให้เราได้เอาสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินได้ฟังใครเทศน์ ใครแสดง นักปริยัติ นักบาลี ที่เรียนศึกษาจดจำมา ให้เรารู้ว่าท่านเหล่านั้นก็เป็นบุคคลที่มีคุณค่า ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์จดจำมาท่องต่อกันมาเรียนกันมา สืบต่อกันมาทุกวันนี้เนี่ย เรื่องของปริยัติ เรื่องของการจดจำอะไรต่างๆ ที่เอามาพูดเอามาสอนจนถึงทุกวันนี้ เราจะได้ประโยชน์จนถึงวันนี้ไหม เราจะได้ยินได้ฟังไหม เราจะเกิดความศรัทธาไหม ถ้าไม่มีปริยัติหลักการที่ถูกต้องที่นำมาปฏิบัติ ที่นำมาปฏิบัติ ฉะนั้นเราอย่าไปด้อยค่า อย่าไปดูถูก คือชื่นชมสำนึกในคุณของท่านที่จดจำมาที่ท่านเรียนมาสืบต่อมาถึงเรา ทีนี้เราที่นี่เราจะเอาสิ่งเหล่านั้นไปต่อยอดได้อย่างไร พระอาจารย์ท่านเป็นแบบอย่างมาก ไม่ใช่ชื่นชมยกย่องว่าเป็นอาจารย์ของตนเอง แต่ว่าจากที่เห็นการนั่งสมาธิก็ดี การเดินจงกรม อธิบายสภาวะ เรื่องการปฏิบัติ ตั้งแต่เบื้องต้น คือคนบางคนนี่ต้องเริ่มตั้งแต่เบื้องต้น ตั้งแต่เรื่องการให้ทาน เรื่องประเพณีวัฒนธรรม ความศรัทธาใน ในแต่ละพื้นที่ ในแต่ละสังคม ที่เราจะไปก้าวล่วงความศรัทธาเขาบางครั้งมันทำให้เกิดปัญหา เราจะต้องรู้บริบทว่าสังคมนั้นเขามีบริบท เขามีประเพณีวัฒนธรรมอย่างไร ที่เราจะต้องเอาสิ่งที่เขารับได้ เอาสิ่งที่จะเชื่อมต่อไป ให้เขาได้ประโยชน์ พระอาจารย์ไล่ไปตั้งแต่เบื้องต้น พญา คำโบราณ คนอีสาน ฟังเสียงมุงมุงของสังโฆเป่าทำความดี ยามวันศีลวันพร บาปบุญในหวนหู สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่แบบ อยู่ในสังคม เป็นส่วนที่ให้เราแบบ ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รู้จักให้ทานรู้จักแบ่งปันเชื่อฟังครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้า ต่อยอดไปอีก ต่อยอดไปถึงการปฏิบัติในเรื่องของ การเจริญสมาธิกรรมฐาน สมถะวิปัสสนาอานาปานสติไล่ไป บาลีก็อธิบาย การปฏิบัติก็อธิบาย ท่ามกลางแล้วก็ที่สุด อาตมาจึงบอกคุยกับโค้ชแบงค์ถ้าโค้ชแบงค์จะพิมพ์โปสเตอร์ขอเป็นรูปพระอาจารย์นะ มีรูปพระอาจารย์กำลังกราบพระอาจารย์ใหญ่และขอสโลแกนว่า พูดให้ฟัง ทำให้ดู อยู่ให้เห็น เย็นให้สัมผัส คือท่านพูดให้ฟังแล้ว แล้วท่านก็ทำให้ดูแล้วแล้วก็อยู่ให้เราเห็นเนี่ยอย่างวันนี้ท่านป่วย ที่เราเห็นนะ วันมาฆะท่านก็มาให้กำลังใจเรา แล้ววันนี้ตอนเย็นท่านก็จะมาอีก คืออยู่ให้เราเห็น บางทีก็สงสารนะอาตมานี่ ถ้าใครไปฟังหมอลำก่อนหนึ่งอาตมาแต่งโดยหมอลำวิทยา วันนี้ก็มา ก่อนอะไรรู้ไหม บูชาคุณพระอาจารย์ ท้าว่า อาตมานี่ แต่งทั้งน้ำตา ก่อนนี้แต่งอยู่คืนเดียว เกือบทั้งคืนเนาะ พอเวลาเราเขียนก่อนไป ความรู้สึกมันก็เห็นภาพ ภาพพระอาจารย์ที่ท่านแบบนอนเป็นอัมพาต นอนยังไง กินยังไง เข้าห้องน้ำ จะลุก จะเดินจะไปจะมาจะพูดจะคุย คือเราเห็นเนี่ยเรายังทรมานเนาะ เวลาเราฟังท่านพูดสมัยก่อนท่านว่าพอพูดได้ เราก็ลุ้นว่าท่านจะพูดได้ไหมบางทีพูดฟังไม่ชัดเราก็ฟัง คือเราเหนื่อยอ่ะ เวลาท่านกินบางทีสำลัก ออกมา บางทีมันย้อนกลับไปเข้าปอดปอดอักเสบ บางทีแบบเห็นแล้วกว่าจะกลืนได้แต่ละคำกว่าจะกินได้แต่ละครั้ง โอ้ย นอนที่นี่ เข้าห้องน้ำเวลาถ่ายหนักถ่ายเบา บางครั้งบางทีมันเป็นเรื่องที่แบบ อย่างอาตมาเนี่ยอย่างพระอาจารย์ชัยพรครูบาอาจารย์ เวลาเข้าห้องน้ำเข้ากับท่าน พูดตรงๆนะอาตมาไม่เคยเข้าห้องน้ำกับใคร ยกเว้นพระอาจารย์ใหญ่ เวลาท่านเข้าห้องน้ำ ขออภัย ท่านจะถ่ายหนักถ่ายเบาเราก็ยืนอยู่กับท่านเนาะ แล้วก็คอยถือกระดาษ พอท่านเสร็จเราก็กดชักโครก เราเอากระดาษให้ท่าน ขออภัย เอาตัวฉีด จนเสร็จ พอรู้สึกเราเนี่ย เห็นแบบโอ้ยอาจารย์ คือมันสะท้อนใจแต่มาเขียนไปด้วยไม่รู้น้ำตามันออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันเป็นความรู้สึกที่แบบมัน ชีวิตนี่มันมีทุกข์จริงๆเนาะ ถึงแม้ว่าจะมีธรรม ถ้าเราแบบมีกรรม อันนี้พระอาจารย์ท่านยอมรับนะท่านไม่ได้แบบโอ้ทำไมต้องเป็นอย่างนี้เนาะนี่ท่านเล่าเรื่องกรรมของท่าน ตั้งแต่ท่านเป็นหนุ่มตั้งแต่ไปตีกับพวกนักเลง เตะนักเลงจนข้อหัก จนเป็นอัมพาตเอา ท่านเล่าเรื่องประวัติของท่าน อะไรต่างๆพวกนักเลงพวกโจรจะมาปล้นมันฆ่าคนโน่นนี่ปล้นจี้มาไม่รู้เท่าไหร่ จะมาปล้นมาจี้พวกท่าน ที่ทำงานสร้างถนนอยู่ที่ อุ้มผางบ่ มาก็จำไม่ค่อยได้ไปมาท่านก็ไม่รู้แล้วพวกโจรจะมาท่านก็เป็นนักมวยเก่าทีนี้ปล้นไผ่บ่ปล้นที่ตีไผ่บ่ตีมาตีกับนักมวยเก่าไป ท่านก็เลยจัดการซะเป็นยังไง กระดูกสันหลังหรือคอนี่แหละหักเป็นอัมพาต เป็นอัมพาตพอท่านมาป่วยมาเป็นอย่างนี้ท่านพูดเลยโอ้ยกรรมกรรมกรรมเขาแล้ววะ เป็นอย่างมันเห็นเขาเกือบตายแล้ววะ จนเขาเป็นอัมพาต ไม่ต้องรอชาติหน้าท่านบอก มันเกิดมันได้รับผลในชาตินี้บอก ท่านก็ยอมรับ แต่ท่านจะยอมรับอย่างไรก็แล้วแต่ละแต่เราเป็นลูกศิษย์นี่เรานี่แบบโอ้ยอาจารย์เนี่ย พระอาจารย์เป็นผู้มีธรรมมีบารมีพระอาจารย์ต้องมาอยู่อย่างนี้นี่บางทีบางคนไม่เข้าใจเขาก็พูดเขาก็แบบเหมือนกับ ไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญ แต่พอเราได้เห็นแล้ว เราก็มีความรู้สึกสะท้อนใจว่าโอ้ เราจะทำอย่างไรให้กำลังใจ อาตมาก็เลยคุยกับท่านอาจารย์ชัยพรอาจารย์ทองพันธ์ ท่านพระอาจารย์ธีรวัฒน์เขาพากันย่างไปธาตุพนมบ่ ย่างไปหยัง ย่างเพื่อถวายบุญพระอาจารย์ตอนนั้นพระอาจารย์ยังพอพูดได้ ให้พระอาจารย์เห็นว่าเฮ้านี่ ถึงจะบ่ได้อยู่นำ ถึงจะบ่ได้มาดูแล แต่ว่าเฮ้าก็อยากให้เห็น อยากให้เพิ่นเห็น ว่าเฮ้านี่เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง ว่าเพิ่นสอนมา ว่าเพิ่นปฏิบัติ ให้เฮาได้ปฏิบัติตาม สืบต่อ แล้วก็ได้พากันแบบตั้งจะเรียกว่าเป็นกองทุนมูลนิธิถ้าอาตมาจำไม่ผิดว่า ปัจจัยที่โยมทำบุญมาช่วงแรกๆอาตมาเอาปัจจัยที่วัดอีก เอาปัจจัยที่พระอาจารย์ทองพันธ์อีกรวมกันทอดผ้าป่า ตั้งมูลนิธิให้ท่าน น่าจะประมาณล้านกว่าบาท ในช่วงเริ่มต้นตั้งแต่เดือนแรกๆแล้วก็สร้าง ศาลาเชียงทองแต่แรกๆนั้นอีก พอเราทำอย่างนี้แล้วเป็นยังไงเรามีความรู้สึกว่าเราได้ตอบแทนท่าน ได้บูชาคุณท่าน ความสำนึกในคุณของครูบาอาจารย์เนี่ยมันเป็นความงดงามของลูกศิษย์ แต่การเนรคุณ การที่เราแบบ ไม่รู้จักบุญคุณ หรือว่าเป็นผู้ที่แบบว่าทำให้ท่านเสียอกเสียใจทำให้ท่านแบบ อะไรต่างๆที่อับอายหรือไม่ดีอันนี้มันจะเป็นความเศร้าหมอง หรือว่าเป็นสิ่งที่แบบไม่ดี ในความรู้สึกในชีวิตในความเป็นลูกศิษย์ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายการที่เรามีความสำนึกความกตัญญูจึงเป็นเครื่องหมาย ของคนดีเป็นความงดงามของลูกศิษย์ พูดให้ฟัง ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัสเนี่ยอย่างครูอาจารย์ที่เป็นครูอาจารย์เนี่ยเป็นพระเถระนี่ถึงแม้ว่าแดดจะร้อน ถึงแม้ว่าจะปวดขา เราก็จะมีความรู้สึกแบบ เป็นครูอาจารย์เย็นให้สัมผัสเนี่ย ให้ท่านทั้งหลายนั่งเย็นไปสบาย ครูอาจารย์ก็นั่งตากแดดไป ไม่เป็นไร ถือว่าเราเป็นอาจารย์ เราก็เสียสละ อันนี้อาตมาเทศแบบสบายใจเลยถึงแม้ว่าเหงื่อจะแตกแล้ว เพราะอะไร มันมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เอาเปรียบท่านทั้งหลาย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ โทรศัพท์มันก็ยังร้อนเลยปิดไปเลยไม่รู้กี่โมงแล้ว ให้มีกี่โมงแล้ว สี่โมงสี่สิบ โอ้ยยังไม่ถึงห้าโมงเลย มีปัญหา ย้อนกลับมาว่าพวกเราทั้งหลายเนี่ย <laughs> มาสร้างคุณค่าเพื่อ ตอกย้ำความสำนึกความกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณ เพราะที่เราได้ที่เรามีที่เราเป็นเนี่ย พ่อมีผู้ให้ พ่อแม่ให้ชีวิตเราครูบาอาจารย์ให้ความรู้ ให้ธรรมะ นำพาในการปฏิบัติ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เหมือนคนอื่น หรือว่าเราจะแบบไม่ดีเหมือนคนอื่น แต่ว่าสิ่งเหล่านั้น เราก็ต้องยอมรับ เพราะเราอาจจะมีกรรมของเราที่เราเคยสร้างมา เรายังมีกิเลสของเราที่เราอาจจะปฏิบัติยังไม่ได้เหมือนกับที่ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอน เรายอมรับนะ ถ้าเรายอมรับความจริงได้นี่เราจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองได้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะ ไอ้คนที่แบบไม่ยอมรับตนเองเนี่ยมัน เปลี่ยนยากจริงๆได้นิสัยก็ดีสันดานก็ดี หรือว่าการพูดการแสดงออกก็ดี อย่างเวลาเราพูดอะไรแรงๆมีคนมาบอกว่าอย่าเว้าแห้งหลาย ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงมันสิเป็นหยังนิสัยข่อยเป็นหยังสิ ข่อยเป็นคนเว้าตรง ข่อยเป็นคนเว้าแห้ง มันก็เป็นอย่างซี่เราข่อยนี่ แล้วเราก็จะเป็นยังไงล่ะเราก็จะแก้ไขไม่ได้ ถ้าลองมีคนพูดตรงมาเราเออ มึงตรงกูก็ตรงคือกันแบบนี้เอ้า มึงเว้าได้กูก็เว้าได้คือกันละ มึงสิเป็นหยังล่ะ มึงเก่งผู้เดียวบอกไปแล้วบัดนี้ ฉะนั้นเรานี่ ถ้าเรารู้ตนเอง คำนี้สำคัญมากเลย พุทธเจ้าสอนให้เราดูตนเองเพื่อให้เรารู้ตนเอง ถ้าเราไม่รู้ตนเองนี่มันจะเป็นยังไงมันจะหลง แล้วมันจะเป็นยังไง มันก็จะยึดมั่นถือมั่น มันจะเป็นยังไงมันก็จะเป็นทุกข์ ชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราไม่รู้ตนเองเนี่ย ในการเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน จึงเป็นลักษณะของพุทธะ อันนี้คือลักษณะของพุทธะเด้ ผู้ที่เป็นพุทธะ จะต้องมีความรู้ จะเป็นเป็นผู้ตื่น แล้วจะเป็นผู้เบิกบาน อย่างที่เราฟังบ่อยๆว่าพุทธเจ้า เป็นผู้มีพระมหากรุณาธิคุณ เป็นผู้มี พระบริสุทธิคุณ เป็นผู้มีปัญญาธิคุณอันนั้นคือคุณที่พุทธเจ้าได้แสดง คือพระพุทธเจ้านี่มีพระมหากรุณาธิคุณในการที่จะโปรดเวไนยสัตว์อันนี้เป็นลักษณะ ในการแสดงออกของพุทธเจ้า คือสิ่งที่ออกไป ที่ท่านแสดงออกถึงการเป็นผู้ให้ สร้างบารมีมาไม่รู้กี่กับกี่กันเพื่อจะมาโปรดเวไนยสัตว์ถ้าจะบรรลุธรรมและ เป็นพระอรหันต์เลยก็ได้แต่ว่าพระมหากรุณาธิคุณที่มันยิ่งใหญ่ ที่จะให้ที่จะเสียสละ สร้างบารมีในการเป็นพระโพธิสัตว์อันนี้คือสิ่งที่มีคุณของพระองค์ และคุณอีกอย่างหนึ่งคืออะไร คือต้องมีความบริสุทธิ์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายเอาชนะความโลภความเห็นแก่ตัวเอาชนะความโกรธความไม่พออกพอใจสามารถเข้าใจในความเป็นจริง ที่ไม่หลงไม่ยึดมั่นถือมั่น คือต้องบริสุทธิ์หมดจด บริสุทธิ์ใจจริงใจ ถ้าใครบริสุทธิ์ใจจริงใจท่านจะมีคุณแล้วเนี่ย ไปที่ไหนเขาก็ยอมรับเขาก็ไว้ใจเขาเชื่อใจโอ้ยคนนี้แบบบริสุทธิ์ใจ อ่าแกแบบจริงใจมากคบกับใครไม่เอาเปรียบหรอก คบกับใครแกไม่เห็นแก่ตัว เป็นคนแบบเชื่อใจได้ อันนี้คุณแล้วนะ เป็นผู้มีปัญญาที่คุณ คำว่าปัญญาที่คุณนี่อันนี้คือลักษณะ ที่เป็นคุณภายในของพุทธเจ้า คุณภายในของพุทธเจ้าคืออะไร ต้องเป็นผู้รู้ ต้องเป็นผู้ตื่นต้องเป็นผู้เบิกบาน ที่เรามากราบพระธาตุพนมเรากราบพระพุทธเจ้าคุณที่เราระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ คุณที่เราระลึกถึงพระบริสุทธิ์ที่คุณ คุณที่เราระลึกถึงพระปัญญาที่คุณที่เราจะนำคุณเหล่านั้นมาใส่ตัวเราถึง ถามว่าพระรัตนตรัยมีคุณไหม เป็น ไม่รู้ใช้คำพูดคำไหนถ้าจะพูดแบบมีคุณนั้นยิ่งใหญ่ในความรู้สึกอาตมายังบอกว่ามันยังน้อย มันไม่สมกับคุณของพระพุทธเจ้า ที่ท่านสร้างบารมีมาไม่รู้เท่าไหร่และที่ท่านได้โปรดเวไนยสัตว์ไม่รู้เท่าไหร่ คุณที่เรียกว่ารู้ อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องเอาประโยชน์ให้ได้ พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ แล้วก็เป็นผู้ตื่น แล้วก็เป็นผู้เบิกบาน พวกเราทั้งหลายเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จักตนเองเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่แบบน่าเป็นห่วงมากนะ สังคมทุกวันนี้ที่มีปัญหาที่เกิดความขัดแย้งหรือว่าทำอะไรแบบ ไม่ถูกอกถูกใจกันนะ ส่วนหนึ่งเกิดจากอะไรรู้ไหม เกิดจากการไม่รู้จักตนเอง ไม่รู้จักการไม่รู้จักเวลาไม่รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การ รู้อะไรที่มันสมควรไม่สมควรรู้บุคคลรู้สถานที่ มือไม่มีธรรมของสัตบุรุษ ถ้าเราไม่รู้จักตนเองเนี่ยเนี่ย เวลาเราจะทำอะไรเวลาเราจะ อะไรต่างๆนี่มันก็จะเป็นปัญหามันก็จะเกิดความผิดพลาด ฉะนั้นการที่เราเข้ามารู้ตนเอง หรือว่ารู้อะไรที่เราทำ อะไร ทำไม เพื่ออะไรโดยวิธีใด ในการที่จะมาจัดการกับตนเองนี่ให้สามารถรู้ความจริงในชีวิตของเราให้ได้ นี่คืออริยสัจ รู้ว่าชีวิตมีทุกข์เนี่ย แล้วก็รู้ว่าเหตุแห่งทุกข์คืออะไร แล้วก็รู้ว่าชีวิตมันดับทุกข์ได้มันแก้ปัญหาได้อย่าไปมองว่าโอ้ย ทางตัน ไม่รอด จบ ทุกอย่างแบบเราแบบไม่ไหวแล้ว ถ้าเราคิดอย่างนี้เนี่ยจบจริงๆ แต่พุทธศาสนาพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหยุด ยอมแพ้ตรงนั้น พุทธเจ้าสอนอะไรต่อ ในอริยสัจจึงมีนิโรธ ไอ้คำว่านิโรธเนี่ยท่านอย่าไปมองไกลแบบโอ้มันไกลเกินฝัน นิโรธคืออะไร คือให้เรารู้ว่าเราจะแก้ปัญหาได้ คือให้เรารู้ว่าเราสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคได้ ให้เรารู้ว่าเราสามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ ชีวิตมันมีทางออก ชีวิตมันสามารถที่จะหลุดพ้นได้ เราจะไปปิดกั้นตนเองแบบให้ตนเองยอมรับว่า จบแก้ไม่ได้ แค่นี้เราตายแล้ว แค่นี้เราไม่ไหวแล้ว ถ้าเราแก้ไม่ได้ภายนอก เราก็มาแก้ภายใน คือบางอย่างเราแก้คนอื่นไม่ได้ บางอย่างกำลังไม่พอที่จะไปทำอะไรได้ เราแก้ที่ไหนที่นี่ ใจเนี่ย เนี่ย เนี่ย เพราะว่าใจมันอยู่กับเราเนี่ย บางอย่างเราไปแก้คนอื่นมันแก้ไม่ได้หรอก เพราะอะไร คนอื่นก็คือคนอื่นเนาะ เขาไม่ได้อยู่กับเรา เราไม่สามารถบังคับได้ แม้แต่ตัวเราบางครั้งเราจะบังคับตนเองไม่ได้ เราจะไปบังคับคนอื่นเนี่ย ให้สามารถเป็นอย่างที่เราคิด หรือว่าทำอย่างที่เราหวังเนี่ย มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบเราต้องเผื่อใจไว้ แต่ที่เราจะแก้ได้คืออะไร แก้ที่ใจของเราเนี่ย อย่างท่านฟังเทศอยู่ตอนนี้ ท่านจะไปคิดว่า เมื่อไหร่พระอาจารย์จะหยุดเทศ เมื่อไหร่พระอาจารย์จะเลิก ท่านแก้ไม่ได้หรอก เพราะอะไร เพราะการหยุดเทศมันอยู่ที่อาจารย์ ไม่อย่างไม่ได้อยู่ที่ท่าน ท่านจะต้องแก้ที่ไหน ท่านต้องแก้ที่ใจของท่าน อาจารย์สิเทศไปก็เทศไปโลด กูนั่งในห่มดอก กูสิภาวนาหายใจเข้า พูดหายใจออกโท กูสิปล่อยว่าง แดดปานนี้ก็เราเทศไปได้ เราก็เทศไปโลด อ่า ให้เรามวนไป เรากำลังมวน กูก็นั่งสบายไปนี่ละ จะมาแก้ที่อาจารย์มันแก้ไม่ได้ มันแก้ที่ไหน แก้ที่ใจของเรานี่ ปล่อยวาง ถ้าเราแก้ที่ใจได้ จบที่นี่ คืออะไร คือมันไม่ทุกข์ มันปลดเปลื้องอะไรที่มันแบบทำให้เราต้องแบบ ทุกข์กับสิ่งเหล่านั้น เหนื่อยกับสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าแก้ได้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะแก้ได้เลย มันต้องไปอยู่ที่อะไรดิ วิธีการ ที่เรียกว่าอริยมรรค เริ่มต้นที่สัมมาทิฏฐิ คือความถูกต้อง ถ้าเราสามารถที่จะเอาอริยมรรค มาเข้าสู่การปฏิบัติ ในการที่จะเดินตามมรรค เดินตามวิธีที่ถูกต้อง ความทุกข์ก็ดี ปัญหาก็ดี อุปสรรคก็ดี ก็จะเบาไป ก็จะละไป ก็จะหมดไปที่สุดเราก็จะพ้นทุกข์ ถ้าในทางโลกเราก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จก้าวไปสู่ความเจริญหลุดพ้นจากปัญหาหลุดพ้นจากอุปสรรคเพราะอริยมรรค เป็นทางที่จะนำเราไปสู่ความเจริญ วันนี้ขออนุโมทนา ความปรารถนาของท่านที่อยากให้พระอาจารย์หยุดเทศก็จะสำเร็จแล้วนะ ท่านก็จะได้ดีใจ พอบอกว่าสมควรแก่เวลาแล้วตื่นก็มี ตอนฟังเทศเงาหัวซัก คนก็คอหักไป สมควรแก่เวลาแล้วแล้วเราบอกนะ โอ้โหเพเวกันมา เงาอันนี้ก็ เสียดายไม่ใช่อะไรวันต่อไปเราจะไม่ได้มาทำอย่างนี้อีก ก็เป็นอะไรที่แบบจะได้เป็นบุญเป็นกุศลด้วยกัน ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ